มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
แม้วันก่อนผมไปที่สยามผมเห็นเด็กเล่นเนี่ยสีเหลือง yellow ควายบัฟฟาโลเอามุกเก่ามาเล่นเนี่ยมาปรับแต่เด็กรุ่นใหม่มันเล่นไงตลกมันเกิดมาจากไหนอะ
คือตลกเขาก็มีประวัติของเขานะ
ประวัติตลกมาไงอะ
เดิมทีเลยเนี่ยนะตลกเนี่ยนะเขาเป็นเด็กของยายตลับที่ขายตะหลิวอยู่ในตลาด ใช่แล้ววันหนึ่งนะเขามีงานฉลองตลาดให้ยายตลับเนี่ยนะ ยายตลับก็เลยใช้ให้เจ้าตลกเนี่ยไปหาหนังตะลุงมาเล่นฉลองตลาดให้กับยายตลับ และรู้ไหมในงานฉลองตลาดให้กับยายตลับเนี่ยมันมีเจ้าตะลิงเนี่ยมันเป็นคนตลบตะแลง มันตะล่อมมาหลังตลาดแล้วเอาตะลุ่มเนี่ยมาใส่ตะหลิวของยายตลับหนีตะเลิด
นี่
พอเจ้าตลกเห็นเจ้าตะลิงเนี่ยมันเอาตะลุ่มมาใส่ตะหลิวของยายตลับหนีตะเลิดเจ้าตลกก็เลยตามเจ้าตะลิงเนี่ยไปตะลิดตะลิด
ติดเต
เอาเราลิงติดติดเชื่อไหมพอจับเจ้าตะลิงได้เนี่ยนะก็ทั้งตบทั้งเตะทั้งตีไอ้ตะลิงเนี่ยหลายตลบ ไอ้ตะลิงก็ตะเลิดตะลีตะลานไปชนเอาตำรวจติดตารางตาเหล่
โอ้สัมผัสอักษร
นี่ของเก่านะไม่ใช่ตีเพิ่งเอามาซักนะ
พี่เป็นนี่ประวัติคือมาจากทางใต้แล้วมาอยู่ที่กรุงเทพ
ใช่เป็นคนใต้ครับผม
คนใต้
ครับ
พี่ไม่น่าเป็นคนใต้นะพี่เป็นคนใต้น่าอยู่นู่นครับ
ใต้ใต้
คนภาคใต้พี่ตีคนภาคใต้
สำเนียงทางใต้เนี่ยฟังให้ดีมันก็เพราะสนอหูอีกอย่างอาจจะพูดไวพูดเร็ว
ไปไหนไปลาด
ไปไหนไปลาดใช่ไหมไปไหน
ไปลาด
ไปลาดที่ไปไหนไปลาดคือ
ไปตลาด
ไปตลาดข้าวต้มมัดเนี่ย
บ้านผมเรียกเนี่ยวห่อกลวย
ข้าวต้มมัดเนี่ยห่อกลวย
ครับ
ข้าวต้มมัดไส้ถั่ว
เนี่ยวห่อถั่วครับ
ไส้เผือก
เนี่ยวห่อเผือกครับ
ไส้กล้วย
เนี่ยวกลวยครับ
ไม่มีไส้
ใบกลวยห่อเหนียวครับ
ถูกแล้วเนี่ย
ก็มันไม่มีไส้มันก็ใบตองห่อเหนียวนะเป็นกับคนตายกับผม
คุณอยู่ไหนเรา
ผมอยู่หยอด
อยู่หัวยอดอยู่หัวยอดกี่ปี
โยโอ้ย13 ปี
ผมอยู่15 ปีไม่แลเห็นที่
ใช่เปล่า
โอ้
ใช่หรือเปล่า
ผมใหญ่แล้ว
ใหญ่ไปไหน
ใหญ่ไปอยู่นคร
อยู่นคร
ครับผม
อยู่นครกี่ปี
10 ปี
ผมอยู่13 ปีไม่แลเห็นที
โกหกแล้ว
ผมใหญ่แล้ว
ใหญ่ไปไหน
ใหญ่ไปอยู่จุมพร
อยู่ชุมพร
จ่าย
อยู่นาลาดล่างลาด
อยู่ล่างลา
ล่างลาดที่บ้านมีไฟเขียวๆแดงๆไหม
นั่นแหละ
คนใต้เคยเห็นเม็ดข้าวไหม
เม็ดข้าวเป็นเพื่อ
เม็ดข้าวบ้านคุณเม็ดเท่าไหร่
เม็ดเท่านี้นิดเดียว
โอ้ยสุบานผมไม่ได้อะ
เม็ดข้าวบ้านคุณเป็น
เม็ดเท่าแค่
เขาช่วยเขาช่วย
เขาล่าม เขาล่าม คุณไม่เคยเห็นเม็ดเดียวกินอิ่มเลย
ทางบ้านคุณใบพลูบ้านคุณขนาดไหน
นี่ใหญ่ๆก็นี่เท่านี้
ใบพลูบ้านผมนี่ปูนอนได้
บ้านี่ใหญ่ก็แค่นี้ฝ่ามือ
ใบพลูในบ้านผมไม่ปูนอนได้
ใบพลูอะไรปูนอนได้
ก็ใบพลูเท้ากันเนี่ยกระปูตัวนิดเดียวก็นอนได้
เคยเห็น
เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเลย
แล้วนี่อะไรอ่ะ
เอานี่ก็อ่องมันปูไง
มันปู
นี่อ่องมันปูเนี่ยอ่องมันปูเชิญ
พี่
สั่งได้เลยครับทางไลน์ครับเชิญยิ้มหรือ TikTok ดรเป็ดเลยนะครับสั่งได้เลยนี่ทำได้หลายอย่างอ่องมันปูจะไปเป็นข้าวผัดจะไปผัดกับไวๆจิ้มขนมปังก็ได้ทำอะไรได้อร่อยมาก
ดรเป็ดเป็นภาษาอังกฤษนะ
ใช่ครับ
DRPED
แต่ว่ายังแรงไม่จบ
พี่เทพเคยเห็นจิงจกไหม
จิงจกเคยเห็น
จิงจกบางคุณตัวเท่าไหร่
แต่มันพ้มกับตัวเท้าทุกทีตัวผ่านบ้านนี้ประมาณนิ้ว
โอ้ยจิงจกบ้านผมมาฆ่าเท้าไอ้เค
ฮะ ค่าเท้าไอ้เค มันใหญ่ขนาดนั้น
จิงจกมีกี่ค่า
สี่ค่า
ไอ้เคมีกี่ค่า
สี่ค่า
ค่าเท่ากันไหม
ขา
ภาษาใต้ในฟังให้เป็นสำเนียงสนอเพราะพริ้งแล้วก็แล่งชัดแล่งเร็ว
แล่งเร็ว
ขนาดรถไฟสองขบวนสวนกันเนี่ยยังคุยกันรู้เรื่องเลย
มันเป็นไปได้ยังไง
2 วันที่แล้ว
เป็นไง
อีกขบวนจากหาดใหญ่จะมากรุงเทพขบวนกรุงเทพจะไปหาดใหญ่รถไฟสวนกันที่ชุมพร
แล้วทักกันเลย
อีกขบวนหนึ่งทักเลยไม่อีกขบวนตอบก๊อบรู้เรื่องแล้ว
รู้แล้วไง
ว่า
ไปไหนไปบางกอก เมื่อเช้านี้ก็สวนกันเหมือนกัน
เป็นไง
อีกขบวนถามไม่อีกขบวนก๊อบ
ไปไหนไปบางกอก
ไปซื้อก๊อก
เอาไม่เอาหัวพระไอโดนเรา
หัวโดนรางรถไฟของ
มันโดนแล้วมันรัดจำแล้ว
มันรัก
นี่ก็ของเนี่ยของโบราณแต่เอามาฉีกใหม่นี่อย่างพี่เทพเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าไปไหนไปก็หัวโดนสะพานตายก๊อกแต่นี่ก็มาเปลี่ยนวิธีการเล่นไปซื้อก๊อกซะ
อันนี้ประวัติตลกแล้วอย่างบ้านเมืองเราอย่างกรุงเทพอย่างเงี้ย
ผมไม่รู้จักประวัติกรุงเทพ
พี่ไปลงที่ไหน
ผมมาลงหัวลำโพง
หัวลำโพง หัวลำโพงทำไมเรียกหัวลำโพงอาจจะเป็นเมื่อก่อนนี้อาจจะเป็นแบบว่ามีไอ้ลำโพงนะลำโพงแบบมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนลำโพงอย่างเงี้ยเป็นไปหัว
ผมก็กล่าวว่าไม่เห็นมีลำโพง
ไม่จริงๆ
เจอไหมเจอลำโพงไหม
ไม่เจอทำไมเขาไม่เรียกหัวรถไฟ
เพราะว่าหัวลำโพงมีแต่รถไฟ
ดีกว่า
หัวรถจักรก็ได้
หัวรถจักร
ทำไมเรียกหัวลำโพง
ก่อนที่เขาจะมาตั้งรถไฟเนี่ย สถานที่แถวนั้นเขามีการขายวัว ขายวัวกันเอาวัวมาขายตรงนั้น
อ๋อพื้นที่ตรงนั้น
แล้ววัวมันเป็นตัวมันก็ขวิดกันอะไรกันมันดูแล้วมันลำพอง เขาก็เลยเรียกว่าวัวลำพอง
วัวลำพองวัวทะเลาะกัน วัวมันกัดกันมันขวิดกัน
ทีนี้คนจีนก็มาอยู่ด้วยก็วัวลำพองวัวลำพองเลยเป็นหัวลำโพง
คือวัวมันลำพองคนจีนเรียกว่าลำพองว่าลำพองเลยเรียกเพชรเป็นหัวลำโพง
ถ้าสะพานควาย
สะพานควายเนี่ย ก่อนนี้นะ
สี่แยกอยู่สี่แยกไง
ไม่ได้อยู่ตรงสี่แยกสะพานควายที่สะพานควายจริงๆอยู่ตรงสะพานข้ามหน้าวัดไผ่ตันเป็นที่ขายวัวขายควายสะพานตรงวัดไผ่ตันเอาวัวมาควายมาขายจากนู่นทั้งมินบุรีมั่งทั้งแปดริ้วมั่งก็ต้อนกันมาต้อนกันมาต้อนกันมาพายุเกิดพายุฝนฟ้าตกหนักมากเลยปีนั้น
แล้วเป็นไง
ต้นไม้มันลาดไปหมดมะพร้าวลาดไปหมด
แล้วกลายเป็น
ลาดพร้าวทุกวันนี้แหละ เรียกลาดพร้าว
บ้านผมเนี่ยนี่คุณก็ลาดพร้าวนะ
ลาดพร้าว
อ้าวแล้วทีนี้ว่าพอขายพอมาถึงสะพานควายเนี่ยผ่านพายุมาเนี่ยบางคนก็ปวดไข้เจ็บไม่สบายนะก็ไปหาหมอ มีหมออยู่คนหนึ่ง
หมออะไร
ชื่อในชิดในชิดเป็นตลาดหมอชิดอยู่ทุกวันเนี้ย
ช่วง ร้านมหาสนุก
สวัสดีครับ
อุ๊ย
ผ้าเบรกเบนดิกยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีค่ะขอซื้อผ้าเบรกเบนดิกหน่อยค่ะ
ได้เลยครับเอาล้อหน้าหรือว่าล้อหลังครับ
เอาล้อเล่นค่ะ
ล้อเล่นเหรอครับ
ค่ะ
พูดงี้เดี๋ยวผมเล่นด้วยนะครับ
เฮ้ย เอาเป็นล้อหน้าค่ะเอาเป็นเกรดที่ดีที่สุดเลยนะคะ
ได้เลยครับเดี๋ยวจัดให้เลยครับผ้าเบรกเบนดิกของเรานะครับดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับรถยนต์มามากกว่า100 ปีเลยนะครับเราผลิตผ้าเบรกที่ไร้เสียงรบกวนเบรกดีขึ้นกว่าเดิมทำให้คุณมั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรกครับ
โอ้สินค้าอย่างเงี้ยค่ะเฟียก็ต้องอุดหนุนอยู่แล้วนะคะยิ่งเป็นสินค้าที่มีมานาน100 ปีแล้วเนี่ยเฟียเนี่ยมั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรกเลยค่ะ
จัดให้ครับผม
ฝากด้วยนะคะ
ได้เลยครับจัดเลย นี่ครับสักครู่นะครับ
เอ้าพี่ม่อน
เอ้า
ได้ข่าวว่าออกรถใหม่เหรอขับมาโชว์มั้งดิ
ก็ตั้งใจจะออกรถใหม่นั่นแหละกะว่าจะผ่อนสักเดือนละ18,000อ่ะ
โอ้ยเก่งไม่เบาเราเนี่ย
แต่เนี่ยสิพอไปเรียนขับรถเท่านั้นแหละเปลี่ยนใจเลย
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็ครูสอนขับรถอะสิขับรถไปเนี่ยแกบอกให้ผ่อนคันเร่งวิ่งเราก็ตกใจสิผ่อนทั้งรถแล้วต้องมาผ่อนคันเร่งอีกแล้วว่าผ่อนสองอย่างเราไม่น่าจะไหวอ่ะ
เฮ้ย คนละผ่อนกันแก
ก็นั่นแหละนี่เลยตั้งใจจะมาผ่อนผ้าเบรกเบนดิกนี่แหละ
อุ้ยแต่แกยังไม่มีรถไม่ใช่หรอ
ก็เตรียมตัวไว้ไง ผ่อนสักแบบว่า200 300ลังอะไรอย่างนี้ได้ไหมฮะ
โอ้ได้เลยครับเดี๋ยวจัดให้ครับผม
อุ้ย
อย่าไปผ่าไฟแดงบ่อยเลยเราใช่ไหม
นี่
ผ่าไฟแดง
โซเชียลยังไม่ได้โพสต์เลยทำมาแซว
ใช้ผ้าเบรกเป็นดิกนี่เบรกอยู่เลย
เบรกผมเบรกตั้งแต่นี่ในปากซอย
จริงปะเนี่ย
แล้วคลองเตยทำไมเขาเรียกคลองเตยรู้ป่ะ
เพราะอะไร
ตรงนั้นแหละที่มันปลูกต้นเตยต้นเตยเยอะมากเลยพญาไทเจ้าที่ตรงนั้นน่ะสร้างสนามบอลให้สี่พญา ก็ตัดต้นเตยตัดทิ้งไปในคลองไหล
ทิ้งไปในคลอง
ทิ้งไปในคลองไหลทับถมกันมันก็ไหลไปตันกัน ที่เขาเรียกคลองตันคลองตันนี่แหละ
แล้วอโศกอ่ะ
เดี๋ยวสิยังมาไม่ถึง
ยังไม่ถึงนะเดี๋ยวต้องมีประวัติกรุงเทพนะ
นี่ ไปพญาไท
แล้วก็มาคลองตัน
มีลูกสี่
อ๋อไอใบเตยไอใบเตยที่ตัด
ต้นเตยมันไหลไปตันที่คลองตันคลองตัน
แล้วอย่างสาธุประดิษฐ์
สาธุประดิษฐ์นี่ไง คือรู้จักนางลิ้นจี่ไหมนางลิ้นจี่นี่ก็เป็นแม่นมของสี่พญา เขาพาสี่พญาไปเที่ยวโอ้โหแถวนั้นมันต้นจันเยอะ ปีนั้นลูกออกมาดอกออกมาหอมที่เขาเรียกตอกจันตอกจันนะ
อ๋อพาสี่พญาไปเที่ยวเขาไปเดินไปหรือเขาขับรถไป
สมัยก่อนไม่มีรถเดินไปเดินเดินเดินไปพัดตกถนน ที่เขาเรียกถนนตกนะถนนตก ถนนตกก็อย่าไปเล่าให้เขาฟังนะ
แล้วอโศกอ่ะ
ยัง บางขุนพรหมเราเนี่ย
บางขุนพรหมอยู่ทำไมเขาเรียกบางขุนพรหม
เป็นพ่อของใครรู้เปล่า
ใคร
พ่อขุนบางขุนเทียนบางขุนนนท์บางขุนศรีลูกบางขุนพรหม
บางขุนเทียนบางขุนนนท์บางขุนศรีเป็นลูกของบางขุนพรหม
อุ้ยยะแล้วแต่ตลิ่งชันทำไมเรียกตลิ่งชันรู้เปล่า
ทำไมก็เรียกตลิ่งชัน
บางขุนพรหมเขาไล่ลูกเขาทั้งสามคนเนี่ยข้ามไปฝั่งนู้นเลย
ให้ไปอยู่ฝั่งทนเลย
ไปไหว้มันขึ้นไม่ทันมันตลิ่งมัน ชัน มันชันที่เขาเรียกตลิ่งชันแต่ละขึ้นไม่ได้ บางขุนเทียนก็หนีไปอีก เอาบางขุนนนท์อีกคน ก็แยกย้ายกันไปบางขุนเทียนไปอยู่แถวตลาดภูนู่น ทีนี้ตลิ่งชันนี่บางขุนนนท์เขาขึ้นไปได้นี่เขาก็ หาพี่น้องเขาไม่เจอ เขาก็ได้เรืออยู่คันเรืออยู่ลำหนึ่ง
เรืออะไร
เอาเรือที่พายน้ำมันมีไง
พายข้ามเรือนั่งเรือมา
ได้เรือมาลำนึงแถวบางยี่เรือที่เขาเรียกบางยี่เรือ บางยี่เรือ
บางยี่เรือ
แล้วเรือก็พายไปพายไปน้ำมันท่วม น้ำมันท่วมพอดีเลยผ่านนี่เลย
ผ่านไหน
ได้ขันมาสองใบ วิทน้ำที่เขาเรียกบางยี่ขันนั่นไง เห็นไหมเห็นไหมเองก็รู้
อันนี้ผมสงสัยจริง อย่างทำไมเขาถึงเรียกสำเร็จ
สำเร็จสำเร็จเขามีลูกสาวอยู่คน
เอ้าไม่ใช่ผู้หญิงสามคนยืนตาเหล่นี่เหรอ
อันนั้นแม่มัน มีสามคนสำเพ็ง สำปื้ม สำโรง
สำเพ็งสำปื้มสำโรง
เป็นลูกยายสำเร็จ
แล้วสามโคกอ่ะ
สามโคกก็คงเป็นโคกของยายสำเร็จไหม
อโศกไปไหนได้
รู้จักคุณหญิงกิ่งเพชรไหม
อันนี้อยู่อุรุพงศ์อันนี้ได้แล้วอันนี้อยู่อุรุพงศ์อันนี้อุรุพงศ์
มาแล้วผู้หญิงกิ่งเพชรมาจากไหนคุณหญิง
น้ำเนี่ย
ไม่รู้คุณหญิงกิ่งเพชรแล้วไง
เป็นอาของสี่พยา
คุณหญิงกิ่งเพชรเนี่ย
อ้าวเขารู้ว่าหลานนี่ตกในถนนตก นั่งร้องไห้เศร้าโศกสี่พยาเดินผ่านคุณอาโศกคุณอาโศกนี่ไง
อ๋อถึงจะเป็นอาโศก
จะได้จบ
ขอโทษพี่เด๋อถามจริงๆนี่มุกเนี่ยนี่พี่เด๋อเล่นเองใช่ไหมไม่ใช่เป็นตกทอดมาจาก
ไม่มี
รุ่นครูรุ่นอะไรไม่ใช่ฮะพี่เด๋อมานั่งคิดเอง
ครับ
นี่แสดงว่ามุกนี้ก็เกิดจากตำนานของเด๋อดูดีในยุคนั้นครับคุณเอาระนาดมาเนี่ยคุณ
ตีได้ปะ
ตีได้ปะ
โอ้ยเดี๋ยวว่าจะตีระนาดนะเมื่อวานผมตีไก่มาแล้ว
ไม่เกี่ยวกับระนาด
เกี่ยวกับระนาด
มันตีเหมือนกันไง
ระนาดเนี่ย
ตีไม่ได้จะเอามาทำไมล่ะครับ
ทดสอบได้ไหม
ได้
พ่อเขาว่าตายคาระนาด
ครับผม
ตีระนาดตาย
ครับ
ก็คือแสดงว่าตี7 วัน 7 คืนไม่พักไม่ผ่อนแบบจังวางสั่นเงี้ยๆๆ
ครับผมทดสอบหน่อย
อะไรฮะ
ยังเสมอเนี่ยรู้ไหมเสมอ
เสมออ๋อนี่ไม่ยากครับก็0-0เนี่ยเสมอ
ไม่ใช่บอล
ไม่ได้ไม่เสีย
อันนี้คนไอ้บาลาพระเอกออกเนี่ยเสมอป่ะ
อ๋อถ้าเสมอเขาจะใช้กับพวกเจ้าเมืองพอเจ้าเมืองจะออกนี่เป็นเสมอ
เจ้ามือกับลูกค้าใช้คนละอย่าง
มันเจ้า
เอายังพระเอกออก
พระเอกออกอ่ะ
นี่คือลิเกออก
อันนี้พระเอกออกอันนี้พระเอก
นางเอกออก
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 พระเอก
อันนี้นางเอกออก
พระเอกออกแต่นางเอกยังไม่ออก
ก็ถูกแล้ว
มันจะตียังไงอะพระเอกออกนางเอกยังไม่ออก
ช่วงร้านมหาสนุก
โอ้ย คิดไปนะฉันอยากจะไปทำศัลยกรรมดวงตาจังเลยอ่ะอยากจะตาโตๆใหญ่ๆอ่ะ ว่าทำไมแกตาโตจังวะ
แล้วทำไมแกตาเศร้าๆจังวะ
อกหักกะซี่แผลสด
อะไรเนี่ย
อย่าเล่นจริงมาล้อเล่นสินะ
อยากเล่นอยากเล่น
โอ้ย สาลืมได้
หน้าตาสดชื่น
ลูกค้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้านไวๆยินดีต้อนรับค่ะ
ขอไวๆรสต้มยำกุ้งน้ำข้น5 แพ็คค่ะ
อยากแซ่บก็ไม่บอก
แซ่บยังไงล่ะคะ
นี่เลยค่ะนี่ ไวๆรสต้มยำกุ้งน้ำข้นสูตรพริกเผาข้นแซ่บซีดโดนใจค่ะมาพร้อมน้ำซุปกลมกล่อมเผ็ดเปรี้ยวซีดซาดนะคะเส้นไวๆที่เหนียวนุ่มไม่อืดอร่อยครบเครื่องต้มยำแท้ๆค่ะ
อุ้ยรสแซ่บเป๊ะเวอร์เลยอ่ะงั้น ขอ5 แพ็คแต่ว่านี่เธอแฟนฉันก็ฝากซื้อด้วยนะไวๆรสหอย
ไวๆรสหอยลายผัดฉาแห้ง
นั่นแหละค่ะ
นี่เลยค่ะไวไวรสหอยลายผัดฉ่าแห้งดุเด็ดเผ็ดชาเผ็ดร้อน หอมเครื่องเทศ ร้อนแรงถึงเครื่อง ความอร่อยแบบแห้งตัวจริงต้องไวไวรสหอยลายผัดฉ่าแห้งค่ะ
โอ้โหฟังแล้วรสชาติน่าจะอร่อยไม่แพ้กัน งั้นขออีก 5 แพ็คนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะ
โอ๊ย
เอาไว้เอา
พี่หลุยสวัสดี
สวัสดีค่ะ
โอ้โห นี่แต่งตัวอะไรเนี่ย นี่เทรนด์บ้าๆบอๆหรือเปล่าคะ
โหเธอเข้าไม่ถึงแค่ตะล็อกหรอก
นี่รูดซิปไม่ขึ้นหรอวะหรือว่ายังไง
อ้วนน่ะ
วินี่
อะไรคะ
ข่าวใหม่ล่าสุด หนูได้ข่าวว่าแฟนลูกชายพี่เอ็นติดใช่ไหมคะ
เอ้ยแหม ไม่อยากจะคุยเลยไหนไหนมาแล้วคุยซะเลยดีกว่าเพราะลูกชายเขาเอ็นติดค่ะนี่ทางคณะเขาก็เลยสั่งให้ไปตรวจสุขภาพค่ะเพื่อจะเอาใบรับรองแพทย์เอามาให้วันมอบตัวนะคะ
เอาก็ลดนะสิคะ
ฉันก็เลยพาลูกไปโรงพยาบาลสิคะก็ขับรถพาลูกไปเองเลยตั้งแต่เช้าค่ะก็เลยให้ลูกไปติดต่อนะคะเอาแผนกอายุรกรรมค่ะส่วนฉันน่ะก็ไปวนหาที่จอดรถพอเข้ามาในโรงพยาบาลไปที่แผนกอายุรกรรมลูกฉันหายค่ะ
แล้วลูกหายไปไหนคะ
ฉันก็หาก็นั่นน่ะสิคะฉันก็เลยไปถามประชาสัมพันธ์ว่าเด็กคนนี้ชื่อนี้อยู่ที่ไหนคะเขาเลยบอกว่าตอนนี้ลูกของคุณอยู่ในห้องผ่าตัดอ้าวอยู่ในห้องผ่าตัดเอ๊ะมันเป็นไรฉันก็เลยวิ่งไปที่ห้องผ่าตัดแล้วก็ไปถามหมอเอาหมอทำไมเอาลูกฉันมาห้องผ่าตัดล่ะคะหมอก็เลยบอกว่าลูกคุณน่ะบอกว่าเขาน่ะเอ็นติดหมอก็เลยจะผ่าให้
อันนี้ติดปะคะเนี่ย
เอ็นติดค่ะ แกแล้วแหละ
หนู
แต่ตอนนี้ลูกไม่ติดแล้วหมอตัดขาไปแล้วค่ะ
ผ่าตัดยังไงให้มันได้ขาหาย
ก็นางเอกมันยังเปลี่ยนชุดอยู่
ก็มันจะตียังไงล่ะเอาเจ้า
เอาอะไรนะ
เจ้าพระเอกออก
พระเอกออก
นางเอกยังไม่ออก
อ๋อได้ฮะ พระเอกออกนางเอกยังไม่ออก
เดี๋ยวทำไมต้องโอดนะครับ
อันนี้มันเศร้า
อันนี้ก็ตีร้องไห้เพราะว่าพระเอกออกไปแล้วนางเอกยังไม่ได้ออกเธอก็นั่งเสียใจไม่ได้ออกเพราะพระเอก
ก่อนถ้าสมมติก่อนเจ้า
ก่อนเจ้า
ก่อนเจ้ากล่าวก่อนเจ้า
ใครร้องได้
ผมร้องได้
ก่อนเจ้า
ผมเป็นกษัตริย์มัดกระสอบ
กษัตริย์มัดกระสอบ
แม่ผมเป็น ผีปอบ พ่อผมเป็นผีกระสือ ผมเป็นกษัตริย์นิสัยเสีย ผมชอบมีเมียกินเกลือ
นี่ภาษา
อันนี้ก่อนพระเอก อันนี้ก่อนพระเอก
อ๋อนี่แบบว่าตลกตลกด้วย
ลิเกเหลวไหล
เป็นโจ๊ก
ก่อนโจ๊ก
เมื่อคืน
เละไหมฮะ
ไม่โจ๊กกองปราบ
ไม่เป็นตัวตลก
ตลกโจ๊ก
ก่อนตลกอ่ะเวลาเรามาเล่นเนี่ยตลกเรามาเล่นกันเนี่ยเราจะห้ากลอนมีเจ้ามีนางเอกมีตัวโกงตัวโจ๊ก
พระเจ้าตา
พระเจ้าตามีตัวโกงอ่ะวันนี้กษัตริย์ออกไปแล้วเจ้าออกไปแล้ว
ตลก
ตัวเจ้าออกไปแล้วตัวตลกออก
เมื่อคืนผมฝันประหลาด ฝันว่างูหัวขาด
โอ้โหน่ากลัว
พาดมาที่ขากางเกง ผมตัดสินใจดูด้วยตาอ๋อ ของผมเอง
นี่คือตัวโจ๊กแต่ก่อนเนี่ย
ฝันพี่กรณ์เฮ้ย ฝันว่าขับรถยนต์ ขึ้นไปบนท้องฟ้า ขี่ไปขี่มาล้อมันหลุด รถเลยชนเทวดา
นี่ก่อนแต่ละก่อนก่อนก็อย่างก่อนเนี่ยก่อนที่ตัวพี่เอกร้องทีเนี่ยสวัสดีครับพี่น้อง มาฟังผมร้องกันสักนิด วันนี้จะร้องเป็นกรติด ให้ท่านละไปคิดละกันกันขัน ข้าวก็ยังติดนา ว่าปลาก็ยังติดหนอง ข้าวสุกเอามาบดติดกลอง เสือยังต้องติดจัน ผมแล้วก็ยังติดหวี
อ่ะ
ก่อนมันพาไป หวีก็ยังติดผมก็ได้ แล้วก็ยังติดอก นุ่งผ้าก็ต้องติดชายพก แล้วลูก M16 ต้องติดดัน ภาษาอะไรเสียกับมนุษย์ ยังละเอาติดกัน แตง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 นี่ก่อน
ยังมีเยอะนะ
ใช่
แต่มันจะเที่ยงแล้วนะ
ก่อนเทวดา ก่อนพระเจ้าตาก่อนพระเจ้าตา
เจ้าตา
ก่อนพระเจ้าตา
ตานิดนึง
กาวไฟอะไรบ้างครับ
ผมมาบางขุนพรหม ผมชื่นชมแต่ว่าไม่มีห้องส้วม
อะไรของเขา
ตะกี้ผมลงไป หมดกัน บวม
ไม่ใช่ผมจะเอาก่อนพระเจ้าตาพี่เด๋อ
ฝ่ายพระมุนีหรือสิ กฝ่ายพระมุนีหรือสิก็นาบทอยู่ในป่าก็ไม่อดแสนจะเป่าเปียวบวชมา100 ปีปั๊มใหญ่ คนเดียว
แค่นี้นะแต่อ๋อแค่นี้นี่คือกรพระเจ้าตากแต่เมื่อก่อนมีกรโจ
ยาว
ยาวยังมียาวเลยว่าตาพวกนี้ฤาษี
สิน
กางเกงลาเดฟอยู่อเมริกาใช่ไหมอะไรเงี้ยมันมีกรเยอะเลย
เดี๋ยววันหลังต้องมาเล่าให้ฟัง
เดี๋ยววันหลังมาเล่าให้ฟังมาคุยให้ฟังแล้วยังมีกรนางกรโจ๊กแล้วก็มาเล่นใช่ไหมตัวโกงอีกใช่ไหมยัง
ภายในป่าพนาภัย
ใช่
ยังมีโจรใหญ่ยืนอยู่ เราเก่งแค่ไหนใครใครก็รู้ใครหรือจะมาสู้เราได้ เราดุยิ่งกว่าเสือเฮ้ยเหนือยิ่งกว่าสัตว์ดุยิ่งกว่าเสือเฮ้ยเหนือยิ่งกว่าสัตว์เมื่อวานนี้ยังกัดหมาตาย
ไอ้นี่ดุมาก
โจร
ตัวนี้ดุมาก
น่านี่คือของเก่าที่เรามาเล่าในมุมมองของแต่ละคณะที่เอามาเล่นนะครับมันเป็นทรัพย์สินทางปัญญาที่รุ่นเก่าสร้างไว้เราเล่นเอาละครับวันนี้เราถือว่าเวลาหมดเวลานะครับเราก็ลากันไปก่อนและมีโอกาสหน้าเราจะไปค้นคว้าหาของดีๆมานำเสนอรุ่นเก่าๆมานำเสนอให้ท่านขอให้ท่านโชคดีกันทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่งเป็นกอขอคอหัวโด่ขนาดนี้หมดอารมณ์แล้วค่ะ
ไม่ต้องหมดอารมณ์จ้ะเพราะว่าคนเยอะๆเนี่ยพี่ก็ยิ่งมีไงและถ้าพี่มีเนี่ยนะพี่อาจจะแบบ ซื้อเฟอร์มาให้หนูอะไรอย่างงี้
เฮ้ยเฟอร์รารี่เหรอคะ
อะเฟอร์นิเจอร์อะเฟอร์นิเจอร์
ต้องชมผมนะชมทางผมเนี่ยว่าผมเล่นดีเล่น ลีกีตาร์
แป๊บนึงนะคะ คุณช่วยหันกีตาร์ไปอีกด้านได้ไหมคะ